ขอแนะนำบ้านพักผู้บริหารที่ออกแบบโดยสถาปนิกแห่งใหม่ในเบเวอร์ลี่ฮิลส์แจ้งวัฒนะ สร้างเสร็จในเดือนสิงหาคม 2024 พูลวิลล่าที่ไม่เคยอยู่อาศัยแห่งนี้มีความหรูหรา 350 ตารางเมตรบนสวนอันเขียวชอุ่ม 167 ตารางวา จุดเด่นได้แก่ พื้นที่นั่งเล่นกว้างขวางพร้อมเพดานสูง 3.8 เมตรและแสงธรรมชาติ ห้องครัวที่ทันสมัยพร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทันสมัย ห้องนอนหลักสุดหรูพร้อมห้องแต่งตัวแบบวกรและห้องน้ำในตัว ห้องนอนเพิ่มเติมอีก 3 ห้องแต่ละห้องมีห้องน้ำในตัว ชีวิตในร่มและกลางแจ้งที่ไร้รอยต่อพร้อมสระว่ายน้ำแบบอินฟินิตี้ 15 เมตรและครัวบาร์บีคิว ระบบอัตโนมัติภายในบ้านเครื่องปรับอากาศ Daikin ใหม่และไฟ LED ทำเลที่ตั้งชั้นเยี่ยมใกล้ BTS ห้างสรรพสินค้าโรงเรียนและสนามบินดอนเมือง อสังหาริมทรัพย์นี้เป็นมากกว่าบ้านแต่เป็นคำกล่าวอ้างด้านไลฟ์สไตล์ อบรับความสง่างามและความสะดวกสบายด้วยที่อยู่อาศัยที่หรูหราแห่งนี้